ทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิมทามิสิเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สิเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโส
สาธุ
ทะเย
อามะพันเต วิปติปฏิสาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังสุตมังคลัง
ริติภารตะเตจันทลิเควิมาเน เยเตระเทตะปะเมตรุนาคาเนเขหวตุหิเกเต ตัมมังคลมุตต มังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังพุทธทาราสสังฆโมอันทานันจะธัมมจริยาติยาตกานันนวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารตนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ เทวะหุงตุ สัพพิเนวิตสาหุทันตังเมฆลังมุทิตโกระจเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิมาราติโกรังปนาโลกมาธรรมตาพยาคังปันเตสุธรรมิสัพพะปะโตสังโฆติโมตมังเอเตโหตุเตชยมังคลังวิยันตุโพธิยาภุเรสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลเตปะวิโกคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุยิตังพระมจาริสัมมังวาจากัมมังปะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปะนิทิเต ส
อิมานิ ภัตตานิ ปฏิคันหาตุ อมหากัง ทีฆรตังสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ยกถวาย
ตังวรังพุทธสาปูเจมะ ปฏิสังวายโยนิโสกินทปาตังปฏิเสวามิมันตนายานวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสัตติกิยายาปนายาวิยังเยเกปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจัพพสุวิหารโรจาเก ตุสัพพรังเอวเมวิโตตินังเปตานังอุปกปติเมวะสมิตันตุสัพเพปรินตุสังกปาโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวา ชันตุ สัพพะโรโค
มา
ก็ขอเจริญพร ขอ อนุโมทนาญาติโยม ทุกท่านที่ได้มาร่วม ทำบุญตักบาตร วันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงช่วยดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร